ลักษณะของจิตของคนธรรมดา 1. ทุรังคมัง คือคิดนึกไปได้ไกล 2. เอกจรัง ไปเดี่ยวเป็นเอกเทศ 3. อสรีรัง ไม่มีรูปร่าง 4. ผันทนัง ผันผวนไปเรื่อยเอาแน่ไม่ได้ 5. จะปลัง กลับกลอกอยู่เรื่อย เดี๋ยวไปทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกายและทางใจ 6. สุทุฏฐสัง เห็นได้ยาก 7. สุนิปุณัง ละเอียดอ่อนเหลือเกิน 8. กมะนิปาตี ไปหาสิ่งที่น่ารักใคร่พอใจเสมอ 9. ทุรักขัง รักษายาก เลี้ยงยาก 10. ทุนะนิวารัง ทุนะนิวารยัง ห้ามได้ยาก 11. ทุนะนิคหัง บังคับได้ยาก ทั้งหมด 11 ประการในลักษณะของจิตของคนธรรมดา